เอาล่ะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ นี่นะครับทุกคนนะครับ นี่ครับที่รถที่ผมบอกกันไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับรถบัสนะผมอันนี้นะรถบัสที่ผมทำไว้นะครับ นี่ ผมทุกคนบอกว่าเอ้ยอยากไอ้นี้ลองสร้างคันนี้นะครับคันนี้มันมีคลิปแล้วนะ แต่ผมจะให้ลิงก์แล้วกันนะแต่วันนี้ทุกคนอาจจะงงจะมาสอนสร้างอะไรนะครับ วันนี้ทุกคนจะสอนสร้างอะไรนะครับ ไปนะอ่ะลองสุ่มดูนะผมจะสอนสร้างอะไรนะ ทุกคนลองเดาสิผมจะสอนสร้างเลย นั่นแหละครับ ผมก็จะมาสอนสร้างไอ้นี้นั่นเองนะครับ นี่นะ รถคันนี้นะครับ นี่นี่คันนี้นะครับ รถบัสผมมันรถบัสเดี๋ยวค่อยสอนสร้าง มาหาที่โล่งๆครับ นี่ ผมก็จำวิธีสร้างรถของผมไม่เป็นเหมือนกันนะสร้างมาแต่จำไม่ได้นะครับ มาดูประกอบนะครับ โอเคนะครับ ดูส่วนประกอบนะครับ มีอะไรบ้างครับ อย่างที่หนึ่งบล็อกคอร์สนะครับ อย่างที่สองเฮ้ยมันต้องใช้นี่เปล่าวะเรื่องไปดูส่วนประกอบกันนะครับ โอเคนะครับ ต้องใช้สลับบล็อกคอร์สด้วยนะครับ อันที่มันเป็นอันนี้นะครับ นี่อันนี้ อันนี้ฮะ อย่างต่อไปก็จะเป็นล้อดำนะครับ ล้อดำนะครับ ก็จะใช้เป็นขนแกะนะครับของผม แล้วก็ตามด้วย มีไอ้นี้นะ เขาเรียกไงเป็นแผ่นแดงๆนั่นแหละจากขนแกะนะไอ้แดงๆเนี่ยนะครับนี่ อันนี้นะครับนี่ส่วนประกอบนะครับ แล้วก็มีสวิตช์นะครับ ใช้สวิตช์อันนี้นะเนี่ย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 อันนี้ครับนี่นี่นี่ ต่อไปก็รูปภาพนั่นแหละครับนั่นแหละ รูปภาพแล้วก็ตามด้วยก้อนหิมะนะครับเอาก้อนหิมะมาเพื่ออะไรทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ ใช่แล้วก็จะทำเป็นไอ้เนี่ยคล้ายๆล้อรถนั่นแหละครับเป็นใช้เวลาหาก่อน อยู่ไหนวะเนี่ย ผมหาไม่ค่อยเจอเลยไอ้เนี่ย จะใช้แม็กอื่นก็ได้นะ เพราะว่าสูตรของผมทำอันนี้ไม่เป็นไรนะเราจะใช้แบบอื่นกันก็ได้นะเอาเป็นไอ้นี้แล้วกันนะนี่อันนี้นะ โอเคแล้วก็ได้สูตรผสมมาแล้วนะครับเฮ้ยไม่ใช่คนละอย่างละอันนี้ ต่อไปนะครับต้องเป็นไอ้นี้เอาหัว monster มานะผมจะใช้เป็นหัวสตีฟนะ แล้วก็เอาที่วางชุดก่อนครับทำเป็นคนขับนะ เอาชุดอะไรก็ได้นะวันนี้ผมเอาเป็นชุดเหล็กแล้วกันนะ นี่เอาเป็นชุดเหล็กแล้วกันนะครับ กางเกง แล้วก็ตามด้วยอันนี้นะนี่ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ทุกคนจะใช้เป็นชุดสีอะไรก็ได้นะ ไม่ต้องเอาตามผมนะครับ โอเค เราไปดู เราไปสร้างกันเลยนะ นับจากตอนแรกนะครับ นี่นะ เริ่มจากไอ้นี้กันก่อนเลยนะ ไอ้บล็อกอันนี้นะ ผมต้องดูไอ้รถคันเก่าด้วยนะ โอเค ตรงนี้เอาสร้างตรงนี้แล้วกัน โอเค ตรงนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ทำการด้วยตรงนี้นะครับ อันนี้ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อบล็อกมานะครับ ผมลืมบล็อกกันนั่นเลยนะ ส่วนผสมนั้นพร้อมนะครับ มีอันนี้ด้วยนะครับ นี่ บล็อกคอร์สเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ โอเค บล็อกคอร์สนะ ต่อมากี่ชั้นวะ ก็ประมาณสักหนึ่ง สอง สาม โอเค มีสามอันแล้วครับ โอเค จำไว้นะ โอเค หนึ่ง สอง สามนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตามด้วยวางบล็อกนี้นะครับ นี่ เนี่ยครับ วางล้อไปเลยนะครับ อันนี้คือหน้ารถนะครับ แล้วก็ตาม แล้วนี่นะครับ อันนี้นะครับ แบบนี้ใช่ไหม แป๊บนึงครับ ไปดูรถคันเก่า คือผมจำไม่ได้จริงๆครับ สร้างอะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับ สร้างมาจนผมจำรถตัวเองที่สร้างกันไม่ได้แล้วนะครับ มาสักสองบล็อกนะ นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ฝั่งนี้ด้วยนะ นี่ประมาณนี้ใช่ไหม ต่อไปก็จะเป็นในนี้นะครับ ส่วนของไอ้ตรงนี้นั่นเองครับ แล้วก็ไอ้นี้นะครับ ทำการต่อเข้าหันมาครับ หันมาแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ใช่ไหม โอเค พอเราต่อมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการดีๆนะครับ เห็นไหม ก็เพิ่มล้อไปเลยนะ แล้วก็ทำการเพิ่มล้อไปนะ เพิ่มล้อรถไปเลยนะ นี่ แล้วก็ตามด้วยแบบสลับไอ้ตรงนี้เนี่ย ส่วนนี้ผมก็จะวางบล็อกหนึ่งบล็อกนะ แล้วก็วางไอ้ตรงนี้ไปแล้ว นี่แบบนี้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ตามด้วยผ้านะครับ โอเค เราก็จะลงผ้าไปกันก่อนนะครับ ประมาณสักหนึ่งนี่นะ ประมาณนี้นะ โอเค ก็ใส่สวิตช์นะครับ สวิตช์แบบนี้นะ เห็นไหม ก็โยกมาฝั่งนี้นะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยอันนี้นะครับ วางบล็อกอันนี้มานะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ นี่ มันก็คล้ายๆสปอยเลอร์อะ สปอยเลอร์นั่นแหละครับ นั่นแหละ คล้ายๆสปอยเลอร์นะครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ทุกคนก็เห็นมันโล่งๆนะครับ ก็ใส่มันไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยไอ้นี้นะครับ นี่นะมันก็จะออกมาแบบไข่ไอ้คันนี้นะครับ นี่ แล้วก็ตามด้วยไปใส่ผ้ากันต่อนะครับ นี่ ก็ใส่ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วแต่นะครับทุกคนจะใช้ผ้าเลยนะ นี่นะครับแล้วต่อไปก็อันนั้นนะครับ ก็ใช้นี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ใส่ไปตรงล้อนะครับ ทำเหมือนเป็นแม็กนะครับ แล้วก็ใช้นี่ของเรานะแปะเข้าไปนะครับ นะครับ คล้ายๆแม็กนะครับ นี่ตามด้วยคนนะครับ เนี่ยก็ไม่ต้องใส่ตามผมก็ได้นะครับ ดูแค่ตัวรถอย่างเดียวนะครับ ส่วนอย่างอื่นคุณจะใช้เป็นบล็อกสีอื่นก็ได้นะครับ จะใช้เป็นสีอื่นก็ได้นะครับ โอเค ตามด้วยใส่นี้ ใส่นี้ อันนี้ อันแล้วก็อันนี้นะครับ นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครอยากให้ผมสร้างอะไรก็คอมเมนต์บอกเลยนะครับ สวัสดีครับ